สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว แต่วันนี้ผมไม่ได้เข้าครัวมาทำอาหารนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหรือว่ามาแนะนำที่เห็นอยู่เนี่ยมันคือเครื่องฟอกอากาศนี่รุ่นนี้เลยนะครับ Xiaomi Smart Air Purifier 4 Lite หรือว่าอ่านเป็นภาษาไทยก็เครื่องฟอกอากาศอัจฉริยะ Xiaomi 4 Lite เนาะสัญลักษณ์เขาก็จะจำง่ายๆเนาะเป็นตัว M กับตัว I มี่นะครับที่เราเรียกมี่นั่นแหละเนี่ยนะครับที่ต้องเอาเครื่องฟอกอากาศมารีวิวหรือว่ามาแนะนำในวันนี้เป็นที่รู้ๆกันอยู่เนาะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโอ้โหฝุ่น PM 2.5 มันเลวร้ายมากนะครับใช้คำว่าเลวร้ายเลยนะคือบางทีไปส่งคุณแม่บ้านทำงานนะครับตึกเนี่ยคือมองแทบจะไม่เห็นเลยบางวันถ้าอากาศใสๆคือมันจะมองเห็นแบบไกลมากๆเลยอันนี้คือในกรุงเทพและปริมณฑลนะทีแรกนึกว่ามันจะมีผลแต่ในเมืองใหญ่ๆที่มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าไปดูในอินเทอร์เน็ตนะครับต่างจังหวัดก็มีเหมือนกันคือค่า AQI นะครับค่าเขาเรียกว่าค่าแบบสภาพอากาศมันแย่มากมันสูงมากตัวแดงตัวส้มอะไรกันหมดเลยเนาะก็เลยแบบว่าไม่ไหวละต้องเอาเครื่องฟอกอากาศมาอย่างน้อยเอามาไว้ในบ้านคือเมื่อวันก่อนเนี่ยลูกสาวคนเล็กไปโรงเรียนแล้วกลับจากโรงเรียนมากำเดาไหลซึ่งเป็นวันที่สภาพอากาศแย่มากๆวันนั้นนะถ้าข้างนอกเนี่ยเขาต้องใส่หน้ากากอะไรป้องกันตัวเองไปตามสภาพแต่ว่าข้างในบ้านเนี่ยขอให้เขาปลอดภัยหน่อยก็คือมีเครื่องฟอกอากาศไว้อะไรที่เราพอจะทำได้เพราะว่านอกจากเรื่องของระบบทางเดินหายใจแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของการระคายเคืองตาเนาะมันมีผลนะผมก็เป็นมันแบบคันยิบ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 ตรงตาเนี่ยครับแสดงว่าฝุ่นมันเยอะมากนานๆไปมันอาจจะเป็นสาเหตุของโรคร้ายเลยที่เราไม่อยากให้เกิดนั่นก็คือเรื่องของโรคมะเร็งปอดก็เลยเอาเครื่องนี้มาเดี๋ยวจะให้ดูว่าเสี่ยวมี่รุ่นนี้มันทำงานยังไงลักษณะหน้าตามันเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะมาแกะกล่องให้ดูนะครับอันนี้คือกล่องด้านหน้าของเขานะครับด้านหน้ากับด้านหลังก็เหมือนกันนะครับส่วนด้านข้างนี่ก็จะบอกคุณสมบัติของเขาแล้วก็การใช้งานใช้ผ่านแอปได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่ากรองอะไรได้บ้างนะครับขนสัตว์เลี้ยงละอองเกสรควันบุหรี่กลิ่นแล้วก็ PM 2.5 แน่นอนนะครับเพราะว่าไส้กรองของเขาเนี่ยมันเล็กถึง 0.3 ไมครอนนะครับ 2.5 เนี่ยมันใหญ่กว่าอยู่แล้ว 0.3 ไมครอนเนี่ยเนาะมาดูข้างในดีกว่าแกะเลยระวังด้านในด้วยนะครับ ชุบ อันนี้แกะอันแรกเจอเลยคือโฟมกันกระแทกนะครับ แล้วก็ ตัวเครื่องครับ คือต้องนอนเอานอนแล้วก็ดึงออกมาไม่งั้น มันหนัก ชุบเดี๋ยวผมเอาออกมาก่อนนะแล้วก็ค่อยแกะให้เป็นอย่างๆไป ปุ๊บ อันนี้เก็บไม่มีอะไรแล้วนะเก็บ ชุบนี่ หลังจากแกะกล่องออกมาแล้วนะครับอุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีเครื่องฟอกอากาศ1เครื่องนะครับมีอะแดปเตอร์นะครับหรือว่า ปลั๊กนั่นแหละหนึ่งอันนะครับแล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับคู่มือนะครับก็จะเป็นภาษาไทยนะเป็นภาษาไทยนะครับมีวิธีการใช้งานปุ่มนี้เป็นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีภาษาอังกฤษอยู่นะครับนี่ภาษาอังกฤษก็อยู่ ถัดไปนะครับมี2ภาษานะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นที่รุ่นของมันด้วยถ้าเป็นรุ่น global version เนี่ยนะครับมีศูนย์อยู่ไทยเนี่ยก็จะเป็นภาษาไทยด้วยถ้าเป็น รุ่น CN version หรือว่า China ก็น่าจะเป็นภาษาจีนนะครับอันนี้เราได้ภาษาไทยมาเพราะว่าเอารุ่น global version มานะส่วนอันนี้จะเป็นหม้อแปลงนะครับที่เสียบไฟบ้านเราได้เลยนะครับก็จะเป็นแบบ หัวกลมนะครับแบบนี้นะครับดูแข็งแรงนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเสียบหลังเครื่องนะครับต้องเสียบตลอดเวลาขณะใช้งานนะครับเพราะว่าไม่ใช่มีแบตเตอรี่ในตัวนะอันนี้เป็น เขาเรียกว่าหม้อแปลงอะเนาะ ส่วนตัวเครื่องสวยมากนะครับเป็นสไตล์มินิมอลสูงประมาณ50เซนติเมตรนะฮะฐานเนี่ยกว้างยาวด้านละ24เซนติเมตรนะครับแล้วก็ตรงฐานเนี่ยก็จะมียางกันลื่นอยู่ด้วยนะครับมียางกันลื่นอยู่4จุดนะนี่นะครับ ส่วนด้านหลังจะมีรูที่เสียบปลั๊กนะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิกับจับคุณภาพอากาศนะครับจับฝุ่นแล้วก็ตัวปรับแสงหน้าจอนะฮะอันนี้นะครับถ้าหากว่าเราเสียบปลั๊กแล้วเราก็จะเอามาเสียบตรงนี้นะครับอย่างเงี้ยส่วนเซ็นเซอร์ตรงข้างหลังนี้นะครับเวลาเราจะทำความสะอาดให้หายางหรือพลาสติกมางัดตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ค่อยๆบิดซ้ายบิดขวาก็จะออกมาอย่างนี้แล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะแนะนำให้ใช้แปรงปัดฝุ่นปัดอะไรอย่าใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดอะไรนะครับนี่นะฮะ อันนี้เขาจะโดนความชื้นอะไรไม่ได้นะครับยานะ เวลาใส่ก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมแบบนี้ แบบนี้นะครับมันก็คือเครื่องฟอกอากาศที่ใช้งานง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองมาใช้งานให้ดูนะคือมันใช้ได้2แบบนะครับถ้าใครถนัดแบบใช้แบบมือปุ่มแตะแตะแตะอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่มันสามารถเชื่อมกับแอปพลิเคชันของ Xiaomi ก็ได้อันนั้นในกรณีที่ใครอยากตั้งเวลาเปิดปิดหรือว่าอยู่นอกบ้านแล้วสั่งให้เขาทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าใครไม่ยุ่งยากก็คือใช้งานปกติเดี๋ยวมันง่ายมากเดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะไปใช้งานผมจะแนะนำก่อนด้านหน้ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมด้านหลังเห็นสติกเกอร์นี่ไหมอันนี้เขากันลืมว่ามันมีตัวกรองอากาศอยู่ด้านในให้แกะถุงพลาสติกอะไรออกก่อนนะ <laughs> บางคนเนี่ยไม่ได้แกะใช้งานอย่างนั้นเลยแบบโอ้โหเขาเลยกันลืมไว้เนี่ยนะครับอย่าลืมแกะออกนะมาแกะดูก่อนวิธีถอดไส้กรองง่ายๆนะครับข้างๆด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยมันจะมีตัวนี้อยู่เห็นไหมเวลากดแล้วมันจะบุ๋มลงไปอย่างนี้นะ ด้านนี้ก็มีนะ ให้เรากดพร้อมกันนะครับกดแล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้นะครับ ตัวเครื่องมันก็จะยกออกมาด้านในนี่คือ ไส้กรองอากาศที่ผมบอกว่าอย่าลืมเอาพลาสติกออกเนี่ยนะครับเราก็ดึงออกมาก่อน ให้ดูปุ๊บ อันนี้คือไส้กรองของเขานะครับ ก็จะแยกเป็น3ส่วนแล้วนะครับตัวฐานของเขาไม่มีอะไรอันนี้ถ้าหากว่ามีน้ำหกเลอะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับอาจจะโดนไส้กรองบ้างแค่นั้นเองแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวเครื่องจริงๆอ่ะเขาอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือด้านบนมันจะเป็นตะแกรงอยู่นะ ส่วนด้านล่างมันก็จะเป็นรูพัดลมอย่างนี้นะครับ อันนี้คือตัวเครื่องนะอันนี้คือไส้กรองนะครับไส้กรองของ Xiaomi สำหรับรุ่นนี้นะครับนี่มันจะเป็นสีดำที่จริงมันมีหลายสีแล้วแต่วัตถุประสงค์ที่คุณจะเลือกมาสีม่วงสีเขียวสีฟ้าสีดำนะครับเนี่ยใครที่แบบว่ามีเฟอร์นิเจอร์ใหม่อะไรก็อาจจะเอาเป็นสีเขียวมาดูดกลิ่นอะไรพวกนั้นนะครับ อันนี้เขาแถมมากับเครื่องมันจะเป็นสีดำสำหรับ PM 2.5 โดยเฉพาะด้านบนของฐานเนี่ยเขาก็จะมีบอกด้วยนะว่าเวลาใส่ไส้กรองให้ใส่แบบไหนนะครับนี่เอาด้านที่มันมีรูเนี่ยขึ้นข้างบนนะครับใส่แบบนี้ผิดอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ใส่ง่ายๆนะครับแค่เอาไส้กรองหย่อนลงไปอย่างเงี้ย นี่เอาด้านที่มันมีรูเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับเพราะว่าด้านล่างเนี่ยมันตันไงมันไม่มีอะไรนะครับก็ใส่อย่างนี้ ปุ๊บอันนี้ก็โอเคละทีนี้เราจะยกตัวเครื่องมาวางนะครับ ก็ให้สังเกตตรงนี้เขาจะบอกว่าด้านไหนให้หันไปด้านหน้านะครับนี่นะครับจะมีลูกศรชี้ไปทางนู้นนะครับบอกว่า front นะเราก็ต้องหัน นะครับตัวเครื่องไปทางนู้นนะครับหน้าจอดิจิตอลไปทางนู้นนะเขาบอกให้หันหน้าไปทางนู้นเราก็หัน ด้านที่มันมีเนี่ย นะครับหน้าจอดิจิตอลเนี่ยไปทางนู้นก็ยกมาวางเฉยๆนะครับ เนี่ยมันก็จะดังแก๊กๆอย่างเงี้ยโอเค อ่ะทีนี้ผมจะลองมาเสียบปลั๊กนะครับใช้งานให้ดูนะครับอันนี้ก็เสียบกับ ไฟบ้านเราได้เลยนะครับส่วนอันนี้ก็เสียบด้านหลังเนาะพอเสียบปุ๊บ เขาจะดังติ๊ดอย่างนี้นะครับแล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องอยู่ด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยมันจะเป็นมีปุ่มแค่2ปุ่มนะครับมันมีปุ่มเปิดปิดเครื่องกับด้านนี้นะครับอันนี้ด้านซ้ายมือของผมเนาะปุ่มเปิดปิดเครื่องด้านขวามือของผมเนี่ยมันจะเป็นปุ่มเปลี่ยนโหมดนะครับใช้ระบบการสัมผัสการแตะนะลองแตะ เห็นไหมครับแตะแค่ปิ๊บเดียวมันก็จะขึ้นเลยแสดงว่าติดแล้วอันนี้คือหน้าจอดิจิตอลขณะทำงานนะครับมันกดไม่ได้นะเป็นหน้าจอแสดงผลเฉยๆ A เนี่ยแสดงว่าเป็น auto นะครับเขาทำงานอัตโนมัติถ้าหากว่ามีฝุ่นเยอะเขาก็จะเพิ่มแรงดูดอะไรของเขาไปเองนะครับ007นี่คือ สภาพฝุ่นนะครับในบ้านของผมก็มีน้อยมากๆเลยนะฮะอันนี้อุณหภูมิ 27 องศานี่ผมเปิดแอร์อยู่ในบ้านนะครับความชื้น 46% นะฮะส่วนสีเขียวๆเนี่ยมันจะเป็นแถบเตือนนะครับเตือนว่าคุณภาพอากาศนะครับฝุ่นในบ้านเนี่ยเป็นยังไงนะตัวนี้มันจะมีอยู่4ระดับนะครับสีเขียวเนี่ยตั้งแต่1ถึง20 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแสดงว่าโอเคปลอดภัยนะครับถ้ามันเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเมื่อไหร่แสดงว่าฝุ่นอยู่ที่21ถึง 35 ไมโครกรัม อันนั้นคนที่ภูมิแพ้มีความเสี่ยงอะไรก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ สีส้มถ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มนะ ฝุ่นก็จะอยู่ที่ 36-55 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ถ้าเป็นสีแดงเลยเนี่ย อันนี้ต้องระวังมากเลยคือมากกว่า 55 นะครับ ตัวนี้มันก็จะสัมพันธ์กับตัวนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นมานะ ถ้ามันมีเยอะอะแล้วที่กระพริบกระพริบอยู่เนี่ยคือ Wi-Fi นะครับ ถ้าหากว่าเราเชื่อม Wi-Fi กับแอปเรียบร้อยแล้วเขาก็จะนิ่งเลย อันนี้ใครสะดวกใช้ Wi-Fi ก็เชื่อมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนโหมดให้ดูนะ โดยการสัมผัสตรงนี้นะปุ๊บ อะไรมันจะเป็นรูปพระจันทร์เนี่ยครับ ก็แสดงว่ามันเป็นโหมด sleep โหมดนอน เสียงมันจะเงียบ มันจะทำให้แบบไม่รบกวนเราเลย คือตอนนี้เสียงแทบไม่ได้ยินเลยนะครับ ไม่ได้ยินเสียงด้วยซ้ำไปนะครับ มันเงียบมากๆเลยนะครับ กดอีกทีนึง รูปหัวใจเนี่ยเราตั้งค่าเอง อันนี้ไปตั้งค่าในแอปได้ให้พัดลมเนี่ยหากว่าเราอยากให้มันเบากว่านี้เราก็ไปตั้งในแอปได้นะครับ ส่วนถ้าเราไม่ได้ไปใส่ใจอะไรมันก็จะแรงๆอย่างนี้แหละนะครับ ถ้ากดอีกทีนึงเขาก็จะวนไปที่ A เหมือนเดิมนะครับใช้งานง่ายๆเนาะ ที่จริงแค่นี้ A ก็จบละนะครับ เราสามารถปรับแสงความสว่างของหน้าจอด้วยการกดปุ่มข้างหลังนี้นะครับ มันก็จะดังอย่างนี้นะ นี่นะครับ จะให้มันดับไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่านี่สว่างนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี 3 แบบเนาะ ขณะที่เครื่องทำงานนะครับ หรือว่าขณะที่เราเสียบปลั๊กแล้วเราไม่ได้เอาต่อกับไส้กรองเนี่ย เครื่องมันจะหยุดทำงานนะครับ เห็นไหมครับ คือจะหยุดการทำงานไปเลยนะ อันนี้เป็น safety ของเขานะครับ จนกระทั่งเราจะเอามาเสียบกับ ตัวนี้นะครับ มันมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ ก็มันถึงจะเปิดทำงานได้ตามปกตินะครับ นี่นะครับ เครื่องฟอกอากาศ Xiaomi นะครับมินิมอลผมว่าสวยนะ ผมว่าเอาวางมุมไหนของบ้านก็น่าจะ work อะสวยเลยนะครับ ก็เห็นไปคร่าวๆแล้วนะครับ มันคือเครื่องฟอกอากาศ Xiaomi นั่นแหละรุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 4,000 กว่าบาทแล้วแต่ร้าน แล้วก็ช่วงลดราคาโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองดูในช่วงโปรอ่ะมันจะได้ราคาถูกนะครับ แล้วก็มันโอเคนะ ผมว่ามันสวยแล้วก็เข้ากับทุกมุมของบ้าน เสียงเงียบมาก ต้องเอาหูเงียบฟังเงี้ยนะฮะ มันเบา เพราะฉะนั้นมันจะไม่รบกวนในช่วงเวลานอนของเราแน่นอน การใช้งานไม่ยาก ที่จริงไม่จำเป็นต้องใช้แอปเลยก็ได้ เราค่อยมาเปิดตอนที่เราอยู่ในบ้านก็ได้นะครับ แอปพลิเคชันก็ไม่ยากนะครับ ไปโหลดแอปของ Xiaomi มาแล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปนะเขาก็จะมีบอกในคู่มืออย่างละเอียดเลยนะครับ ถ้าผมพูดไปเดี๋ยวมันจะยาวใครสนใจเนี่ยเข้าไปดูในลิงก์ได้นะครับ ไปดูก่อนว่ารุ่นไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เข้าไปดูก่อนเนาะแล้วผมยังมีเรื่องของทำอาหารเหมือนเดิมนะ รีวิวอุปกรณ์ของใช้ภายในบ้านที่ได้มาใหม่อย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของงานมงงานบ้านอะไรทั่วไปแหละนะครับ เหมือนเดิมเนาะวันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ